มัดไม่กล้าขัดคำสั่งของนายแม่หรอกนะคะ มัดจะอยู่ปรนนิบัติคุณเทียนจนถึงเช้า อุ๊ยคุณเทียน
มัด
ทำไมคะคุณเทียน หรือเพราะว่ามัดเป็นคนใช้
มัดเป็นผู้หญิง มัดควรจะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเองบ้าง อย่าลดตัวเองให้ต่ำลงด้วยการทำแบบนี้เลยมัด อีกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าขุนมูลนายหรือว่าคนรับใช้ ฉันก็จะไม่ล่วงเกินเอาเปรียบมัด
โธ่คุณเทียน เอาเปรียบมาเถอะค่ะ มันไม่ว่าอะไรหรอก
มัด
คุณเทียน คุณเทียนคะ คุณเทียน ทำไมยั่วยากขนาดนี้เนี่ย เกือบแล้วเชียว
ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว